คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast นะครับ นี่คือตอน episode ที่ สองร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับนะฮะ ก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เนาะ แล้วก็หาวิธีการอัปโหลดคอนเทนต์นะ ด้วยวิธีที่ ง่ายละ ง่ายยังไงก็ก็ ดีกว่าไม่มีเนาะ ก็เรียบง่ายนะ แต่ว่า เนื้อหาน่าจะเข้มข้นนะฮะ เพราะว่าวันนี้นะจะนำเสนอเรื่อง นะฮะ สิบ เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับโปรหนำนะฮะ โปรหนำหรือว่าน้ำเพชรนะฮะ น้ำเพชรนะฮะ เป็นโปรไตรแล้วก็นักวิ่งเทรลนะฮะ เบอร์ต้นๆของไทย แล้วก็ไปทำเปิดนะฮะ เปิดเส้นทาง เปิดประสบการณ์ เปิดสนามใหม่ๆ นะฮะ เป็นผู้หญิงคนแรกๆเนาะที่ได้ไป แข่งในงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งงานไตรแล้วงานเทรลนะฮะ ก็วันนี้เราจะมา เล่าเรื่องของโปรหนำกันนะครับ ว่า สิบ เรื่องที่น่ารู้นะฮะ แล้วก็น่าทึ่งด้วยนะ เกี่ยวกับ โปรหนำน้ำเพชรเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็โดนป้ายยานะฮะ จากโปรหนำเนี่ยแหละนะ เริ่มหัดไตรครั้งแรกนะฮะ ไม่ใช่เริ่มหัดไตรสิ เริ่มไป ไตรระยะฟูลนะ ระยะไอรอนแมนก็ ก็ด้วยโปรหนำนี่แหละนะฮะ ก็จริงๆก็มีหลายคนใน ในบ้านเราที่ไปไอรอนแมนก็มาจาก โปรหนำป้ายยานะฮะ นี่คือมือป้ายยาอันดับหนึ่งนะครับ นะฮะ แล้วก็วันนี้ได้ไปที่บ้านเนาะ ไปที่ออฟฟิศเนาะ แล้วก็ไปดูรองเท้า เดี๋ยวจะให้ดูคลิปเนาะ คลิปที่ไปถ่ายโปรหนำนะ รองเท้านะ คนอื่นเนี่ย เอ่อ นักวิ่งนะ อีลีทหรือโปรเนี่ย เขาจะมีรองเท้าเยอะมาก ปรากฏว่าผมมี เอ่อ รองเท้าที่ได้ถ่ายอยู่ รู้ไหมฮะ กี่คู่ครับ นะฮะ ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดนะ ฟังดีๆนะ รองเท้าของโปรหนำก็คือ สองคู่ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะ เป็นสายโคตรมินิมอลนะ ก็ โคตรมินิมอล อยากให้ดูคลิปมากๆนะ แล้วก็จะได้เข้าใจ ว่าความมินิมอลนี่คืออะไรนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมมีเรื่องเล่านะ เกี่ยวกับโปรหนำ นี่คือ สิบ เรื่อง เล่าที่น่ารู้เกี่ยวกับโปรหนำนะครับ เอาละนะฮะ เกริ่นให้เห็นภาพรวม หนำเนี่ยเขาก็จะเล่นไตรเนาะ แล้วก็เล่น เทรลนะแล้วก็วิ่งถนนบ้างนิดหน่อยนะครับระยะหลังเนี่ยผันตัวมาเป็นผู้จัดตั้งแต่โป่งแยง ซี เอ็ม ซิก Navigator Road ร้อยนะ แล้วก็อะไรอ่ะ West Wind Trail นะฮะก็เป็นหนึ่งในผู้จัดทีมผู้จัดก็จะมีพี่อาจารย์นาทีมีพี่โก้นะ มีทีม อีก สองสาม คนนะก็ก็จัดมาเป็นเป็นที่รู้กันว่าเป็นมือวางอันดับต้นๆของเมืองไทยในการวางรูทวางเส้นทางนะครับ ผมขอเริ่มด้วยข้อแรกนะวิธีการซ้อมนะจริงๆเคยคุยไปนานละสักสามปี สองสาม ปีนะเกี่ยวกับการซ้อมแบบหนำนะ เขาซ้อมแบบไหนนะ ซ้อมแบบ ที่เรียกว่า empty train นะ empty train คืออะไรซ้อมแบบ ท้องว่างนะ ซ้อมแบบท้องว่างหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตื่นมาเนี่ย จะไม่กินอะไรนะครับจะไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่านะฮะแล้วก็ซ้อมนะฮะอย่างเมื่อเช้าไปวิ่งกันไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อวานตอนนี้กำลังฟังแล้วก็ผมอัพ โหลดมาให้ฟังตอนเช้าเนาะอย่างเมื่อวานตอนเช้าก็ไปวิ่งกัน วิ่งสองลูปประมาณสิบสองกิโล วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย ประมาณหกโลก็วิ่งสองแลบนะแต่ผมวิ่งแลบเดียวนะ อย่างที่เห็นกันไปใน Facebook นะ Facebook Live นะก็วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปมันก็มีความเข้มข้นของการพลังงานเนาะมันไม่ได้แบบ jog easy วิ่ง jog เนาะมันก็วิ่งขึ้นก็เหนื่อยเนาะแต่ว่าก็เป็น empty ถามว่าผมก็ empty ไหมช่วงนี้ผมก็ empty เนาะก็ก็ก็ถามว่า กินอะไรไหมไม่ได้กินอะไรนอกจากกาแฟนะผมกินกาแฟไปสองแก้วแล้วก็ วิ่งขึ้นน้ำก็เหมือนกันน้ำก็กินน้ำเปล่านะฮะไม่กินเกลือแร่ด้วยกินน้ำเปล่าคือเหมือน empty train เลย แล้วก็วิ่งขึ้นเนาะวิ่งขึ้น วิ่งจนเสร็จเนี่ย ไม่ว่าจะเอ่อ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะซ้อมวิ่งนะซ้อมปั่นยาวหรือว่ายน้ำอะไรก็ตามเธอก็จะ train แบบ empty train นะหมายความว่ากินแต่น้ำเปล่าตลอดการซ้อมนะครับก็ เขาทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะสิบปีแล้ว จะสวนทางกับคนอื่นนิดนึงก็คือเขาจะบอกว่าถ้าเขากินเนี่ยหรือเต็มท้องเนี่ยเขาจะ วิ่งไม่ออก นะอันนี้ก็ผมว่าเป็นการฝึกนะแล้วก็ปกติหนำก็ตื่นสายอยู่แล้วนะเท่าที่รู้นะก็ตื่นสาย เพราะฉะนั้นก็ชินกับการกินอาหารมื้อแรกก็คือเที่ยง มันก็เหมือนทำ ไอ เอฟ ไปในตัวเนาะเหมือนทำ ไอ เอฟ ไปในตัวก็คือเอ่อมื้อสุดท้ายที่กินก็ประมาณไม่เกินสองทุ่มถ้ามีเทรนก็สองทุ่มนะแล้วก็มื้อแรกที่กินก็คือตอนเที่ยงวันนะ สองทุ่มนะฮะถึง แปดโมงเช้ามันคือสิบสองชั่วโมงเนาะแล้วตอนเที่ยงนะกินตอนเที่ยงก็บวกไปอีกสี่ก็เป็นสิบหก นะฮะก็เป็น ไอ เอฟ ประมาณ สิบหก แปด อันนี้ผมคิดเอาเองนะแต่ว่าไม่ได้ถามเขาแต่ก็ประมาณนี้แหละว่าเพราะเขาก็ train แบบ empty train ไม่ว่าจะเป็นผมถามว่าเอาแล้วปั่นยาวล่ะปั่นยาวก็เป็นอย่างนี้ฮะปั่นยาวก็กินแต่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ เห็นว่าหลังจากวิ่งเสร็จเมื่อเช้าวานแล้วจะไปว่ายน้ำต่อ แล้วก็จะได้กินข้าวเที่ยงอร่อยๆนะข้าวเที่ยงนะเป็นมื้อแรกนะมันคือ breakfast นะฮะ breakfasting นะ fasting ก็คือการกดนะอดเนาะ breakfast ก็คือการหยุดการอดก็คือมื้อแรกที่กินทีนี้มื้อแรกของอ่าอย่างที่เราเข้าใจกันคือ breakfast มันก็คือตอนเช้าเนาะแต่ break fasting นะฮะของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะการหยุดการอดอาหารการงดอาหารไม่กินอาหารของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอันนี้ของเขาจะเริ่มตอนเที่ยงตรงนะฮะเขาก็จะซ้อมตอนเช้า นะเขาจะกินตอนเที่ยงนะครับนี่คือวิธีการซ้อม empty นะฮะกินเที่ยงวันอ่าแล้วก็มื้อสุดท้ายไม่เกินสองทุ่มนะครับ เอาล่ะนี่คือข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งก็น่าสนใจแล้วเนาะข้อสอง รองเท้าที่ใช้นะก็จะมีรองเท้าสำหรับ road นะฮะรองเท้าสำหรับ trail นะฮะแน่นอนไม่นับพวกรองเท้าจักรยานเนาะอันนั้นก็เราเรายกไปเนาะ แต่รองเท้า road จะมีคู่เดียวนะนั่นก็คือ ASICS Sky Sensor Japan นะฮะ ใช้คู่เดียวเลยเคยเห็นเขาวิ่งออตอน ที่ได้แชมป์ North Face เนาะเป็นผู้หญิงที่ได้แชมป์ North Face ก็ใช้ ASICS Sky Sensor วิ่ง trail นะฮะ ถ้าไม่เทคนิคมากไม่ชันไม่ต้องใช้เทคนิคไม่ต้องวางเท้าอะไร นำเขาก็จะใช้เนี่ย ASICS Sky Sensor ระยะหลังนะหลังจากที่ลองหลายคู่ผมก็ถามว่าเคยลองยี่ห้ออื่นไหมเขาก็ลองลองลองเนาะแต่ปรากฏว่า เขาเริ่มมาใช้รองเท้าเทรลเขาให้ผลบอกว่าเนี่ย เริ่มกลับมาใช้ Sportiva นะฮะ Sportiva เอามาทดแทน รองเท้า ASICS ที่เอาไปใช้วิ่งเทรลเนี่ยฟังดูแบบเนาะฟังดูแบบเออแปลว่า Sportiva เนี่ย ถูกนำมาใช้แทนรองเท้า road ที่เอาไปใช้วิ่ง trail นะซึ่งมันก็สมควรแหละว่าเพราะรองเท้าเอ่อไม่ว่าจะเป็น road มันก็ควรใช้ road เนาะแต่ว่า trail เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิค หรือไม่ว่าจะเป็นสนามยากสนามง่ายสนามชันหนำก็จะใช้ Sportiva นะเป็นรองเท้า เอ่อยี่ห้อแปลกๆเนี่ยแหละ Sportiva เป็นของ อิตาลีนะฮะก็จริงๆร้านเอเวอรินน่าจะมีหรือร้านหลายๆร้านก็รู้สึกจะนำเข้าแล้วเนาะแล้วก็เคยถามว่า อ้าวรองเท้าหายากแบบนี้นะไม่ว่า ASICS Sky Sensor Japan เนาะมันถูกผลิตที่ Japan หรือ Sportiva มันหายากอย่างนี้แล้วทำยังไงนะ เขาก็บอกว่า ผมก็ถามเนาะแล้วมีซื้อตุนไหมบอกซื้อตุนฮะซื้อตุน ถึงแม้จะมีสองคู่เนาะ Road ASICS Sky Sensor Japan และ Trail เอ่อ Sportiva แต่เขาก็ซื้อซ้ำไอ้คู่ที่จับอยู่เนี่ย ผมไปดูผมไปถ่ายเนาะ ก็เป็น Sportiva ที่ยังไม่แกะป้ายครับนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรองเท้าที่ถูกใจแล้วก็เอาอยู่อยู่มือรู้มือกันนะฮะโดยไม่ต้องไปเอ่อ run in รองเท้าที่สามารถใส่ได้เลยก็จะมีแบบ อ่าเป็นคู่เนี้ยใช้คู่เนี้ยซ้ำๆ Road นะถามว่า ชอบรองเท้าใหม่ๆไหมคาร์บอนไหมบอกก็ไม่นะไม่ไม่ไม่เลยเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าสายมินิมอลตัวจริงนะฮะรองเท้ามีสองคู่จริงๆแล้วก็ผมก็พยายามจะทำคอนเทนต์ ปกติไปไอ หานักวิ่งท่านอื่นก็จะมีรองเท้าคู่นั้นชอบรองเท้าคู่นี้เป็น Daily Trainer รองเท้าคู่นี้เป็นเอ่อเอาไว้ Tempo Interval แต่หนำ ไม่เลยครับ <laughs> รองเท้า road มีคู่เดียว ส่วนรองเท้า trail ก็มีคู่เดียวนะฮะแล้วที่เหลือก็ เป็นรองเท้าจักรยานแล้วก็รองเท้าแตะเขาบอกเขามีรองเท้าแตะมากกว่ารองเท้า วิ่งนะฮะด้วยซ้ำนะครับนะฮะนั่นคือข้อสองเนาะมีรองเท้าสองคู่นะครับ เจ๋งจริงๆมินิมอลจริงๆนะฮะ ข้อสามขอย้อนเรื่องไป เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนิดนึง ก้าวแรกที่เริ่มออกวิ่งอันนี้เป็นคำถามที่อยู่ในรายการชีวิตออกวิ่งเนี่ยเนาะ ถามว่าเริ่มวิ่งเพราะอะไรนะฮะมันเริ่มมาจากเนี้ยมันเริ่มมาจากแม่ป่วยตรวจพบว่าเป็นโรคหัวใจนะฮะแล้วก็ ก็เลยจำเป็นต้องพาแม่ไปออกกำลังกายก็เริ่มต้นที่นี่แหละฮะดินแดงเมื่อก่อนอยู่ดินแดงในซอยซอยแถวนั้นเนาะ แล้วก็ได้ออกมา เดินนะพาแม่มาเดินทุกวันนี้แม่ก็ยังเดินอยู่นะนั่นคือก้าวแรกที่ออกมานะครับข้อที่สี่นะฮะ จากเนี่ย วิ่งพาแม่เดินเนาะก็เริ่ม ติดใจการออกกำลังกายก็ไปที่แคลิฟอร์เนียนะแคลิฟอร์เนียฟิตเนสนะถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ไปสมัครเรียนนะจนจับพลัดจับผลูเพื่อนเนาะเพื่อนอยากสมัครงานเป็นครูสอนนะเป็นเทรนเนอร์เป็น instructor instructor นะเหมือนคนนำคนนำออกกำลังกาย หนำก็เลยเอ่อ ก็เลยต้อง ต้องสมัครพร้อมกับเพื่อนนะเหมือนแบบเป็นเพื่อนเพื่อนอ่ะ นะเพราะว่าเพื่อนก็อาจจะแบบว่าโอเคก็เอ่ออาจอยากจะหางานทำเนาะแล้วก็ช่วงนั้นก็รายได้ของการเป็น instructor หรือเป็นเทรนเนอร์อะไรพวกนี้เขาก็จะมีรายได้โอเคหน่อยนะ แม้ว่าตัวเองเรียนจบมาด้านวิศวกรไฟฟ้าเนาะนะเรียนโทด้วยนะแล้วกำลังเรียนเอกด้วยเนาะ ผมย้อนกลับไปนิดนึงตอนช่วงนั้นที่ออกกำลังกายหนักๆก็เพราะว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะว่าเรียนหนัก เรียนเป็นด็อกเตอร์เรียนเอกเนาะ แต่สุดท้ายแล้วก็ก็เรียนประมาณห้าปีก็ก็ขอ ขอขอขอไม่เรียนต่อออกมาแล้วก็ มาเนี่ยมาติดการออกกำลังกายมาเป็น จาก เป็นเขาเรียกว่าสมาชิก นะ ก็กลายมาเป็นผู้นำนะผู้นำการออกกำลังกายเป็น instructor เขาบอกว่า มันรู้สึก จากเมื่อก่อนเนาะชอบออกกำลังกายชอบความหนักนู่นนี่พอมาได้เป็นแล้วเนี่ยมันกำหนดความหนักความสนุกได้ด้วยตัวเองนะ นะฮะนั่นก็คือข้อที่สี่นะติดออกกำลังกายจนได้สมัครทำงานที่ฟิตเนสแห่งนั้นนะฮะห้านะฮะเริ่มโรงงานวิ่งอ่าอันนี้เป็น อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นก้าวแรกๆเนาะที่ได้ reward รางวัลเป็นเหรียญรางวัลนะพอได้เหรียญรางวัลก็เริ่มติดใจนะก็เริ่มสมัครงานวิ่งนะ สมัยเอ่อ ยู เอ็น นะงานวิ่ง ยู เอ็น นะใครจำได้สมัยก่อนนู้นนะ นะก็เป็นงานแรกๆที่ได้ลงนะครับข้อหกนะฮะ จากนักวิ่งเนาะ เริ่ม มาเล่นไตรนะเพราะว่าที่ทำงานนะฮะมีกิจกรรมเกี่ยวกับไตรกีฬานะครับก็เริ่ม เริ่มเริ่มลงเริ่มลงที่ไตรแดชนะฮะไตรแดชก็คือที่บางปูเนี่ยแหละ นะไตรแดชบางปูเนี่ยเป็นสนามแรกๆของหลายๆคนเลยแต่ผมไม่เคยลงที่นั่นนะ เอ่อเป็นสระว่ายน้ำนะ ว่ายที่สระว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานที่สนามกอล์ฟบางปูเนี่ยแหละแล้วก็วิ่งตรงนั้นนะฮะแล้วก็บังเอิญ ไปเห็นในทีวีมีการแข่งขันที่เรียกว่า Iron Man นะฮะ ก็เลย ได้พาตัวเอง ไปสัมผัสกับบรรยากาศ Iron Man นะครับแล้วก็เรื่องราวของคำว่าโปรหนำก็เริ่มต้นตรงนั้นนะครับข้อเจ็ดนะฮะเธอคือหญิงไทยคนแรกที่ได้ไป Iron Iron Man นะเมื่อก่อนก็จะมีผู้ชายเป็นกลุ่มหนึ่งพวกพี่มั่นพี่ไก่เนาะ พี่มั่นพี่ไก่เนี่ยเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่ เอ่อแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งหรืออีกสองท่านเนี่ยไม่แน่ใจ เป็นกลุ่มคนไทยกลุ่มแรกๆเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วได้ไป แข่ง Iron Man นี้ที่ต่างประเทศนะฮะแล้วก็หนำก็ได้เป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไป Iron Man เพราะว่าไปเห็นการแข่งขันไตรกีฬา Iron Man ในทีวีนะฮะแล้วบังเอิญวันหนึ่งก็ไปเจอพวกพี่เขาเนี่ยในงานแข่งกีฬาเพื่อนรู้จักกลุ่มนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยน้องคนนี้อยากไปนะ พี่ๆเขาก็เลยแจ้งบอกว่าถ้าจะไปเนี่ยต้อง qualify นะสนามในไทยที่ qualify สมัยนั้นยัง qualify อยู่เนาะ สมัยนั้นในไทยที่ qualify ก็จะมีที่ภูเก็ตนะลากูน่าภูเก็ตก็เลย เริ่มต้นไปไตรกีฬาที่ ภูเก็ตนะ หลังจากไตรแดนแล้วก็อาจจะมีที่อื่นเนาะเป็นที่ เป็นเป็นเหมือนยก ยก step อ่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะไปที่อ่า ไปที่ภูเก็ตก่อนนะเพื่อ qualify ไปแข่งที่ออสเตรเลียเนาะ ออสออสเตรเลียนะครับ นะฮะ เป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไปไอรอนแมนนั่นคือข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด และเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไปโคนานะฮะ อธิบายความงี้ โคนาเนี่ยเหมือนบอสตันมาราธอนแต่ว่าโคนาเนี่ย เหมือนเหมือน destination ของ คนที่แข่งไตรกีฬาไอรอนแมนเนี่ยเขาก็จะไปแข่งที่โคนามันมีหลายวิธีที่จะไปเช่นเป็นแชมป์นะฮะเป็นแชมป์เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะเป็นแชมป์แล้วก็ได้ไปแข่งเหมือนที่ฮาวายจะเป็นสถานที่จุดเริ่มต้นเนาะแล้วเขาก็เลยให้ตรงเนี้ยเป็นที่รวมแชมป์ หรือวิธีการก็คือถ้าคุณแข่งได้ครบสิบสองเหรียญไอรอนแมนสิบสองสนามแล้วก็บวก plus อีกสองสนามเป็นสิบสี่สนามเนี่ยคุณก็จะได้ไปโคนาซึ่งหนำเนี่ยก็แข่งไปประมาณเนี่ยเกินสิบสอง สิบสี่ครั้งสิบห้าครั้งเมื่อปีหนึ่งห้ามั้งเท่าที่จำได้ ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไปโคนานะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นเธอก็ มีทั้ง trail เนาะไป ซี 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 เนาะไปเอ่อ เอส ที วาย ที่ ที่ญี่ปุ่นเนาะ น่าจะเป็นระยะญี่ปุ่นฟูจิอะฟูจิ trail เนาะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลถ้าถ้าจำไม่ผิดเอ่อเท่าไหร่นะ นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะแต่รู้สึกอันนั้นจะติดตัด cut off ประมาณสองนาทีนะฮะไม่แน่ใจ นะครับ ข้อเก้านะฮะ หลังจาก ทำอะไรมาสักพักหนึ่งละไปสุดทางเนาะไปทั้ง Iron Man ไป trail นะวิ่งร้อยโลนู่นนี่ทั้งร้อยถนนก็ทำนะฮะ ก็เริ่ม มีโอกาสได้มากลายเป็นผู้จัดนะ งานแรกนะฮะ ก็คือ พี วาย ที น่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะผมจำได้ผมอยู่ในเหตุการณ์ก็ไปในในวันนั้นด้วยนะมีการ คนสมัยนั้นยังยังน้อยอยู่ระยะไกลสุดก็รู้สึกจะหกสิบ หกสิบหกโลนะ ผมเนี่ย ไม่ทันคัตออฟมาเพราะว่าตื่นสายตื่นสาย แล้วก็ จะบอกว่าไง ก็เลยไม่ผ่าน นั่งรถกระบะกลับมาแล้วก็ มอบเหรียญรางวัลก็ไปช่วยเขามอบเหรียญอยู่นะฮะปีแรกนะจำได้นะฮะ ก็มอบเหรียญให้ ก็เป็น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 ความน่าอายเนาะอ่า พี วาย ที ก็คือเริ่มต้น จุด จุดกำเนิดของการเป็นผู้จัดนะฮะหลังจากนั้นก็มีหลาย งานอย่างที่เรารู้ๆกันนะก็ ซี เอ็ม ซิก Navigator West Wind Trail Road Road ร้อยนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็มีประมาณ สี่ห้า งานนะ Navigator ก็จะจัดเร็วๆนี้นะก็ อ่า ก็ประมาณนั้นนะฮะก็จัดกลายเป็นผู้จัดกลายเป็น Race Director นะครับ ข้อสิบนะฮะปัจจุบันก็ เริ่มมาลงหลักปักฐานอยู่ที่เชียงใหม่เนาะอยู่ได้สัก สามสี่ ปีแล้วล่ะ หลังโควิดก็เริ่มเริ่ม เริ่มเอาจริงเอาจังกับการทำ community เป็นที่ใช้ชื่อว่า House of Pain นะบ้านแห่งความ สนุกนะ House of Pain Pain ที่แปลว่าเจ็บปวดอะประมาณ no pain no gain นะฮะหลักหลักประมาณนั้นนะฮะก็ H O P หรือ House of Pain เนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวนะ ของกลุ่มคนที่รักการออกกำลังกายนะก็จะมีคลาสออนไลน์นะแล้วก็จะมีการรวมตัวกันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ออนไลน์ก็จะมีคลาสแบบออกกำลังกายผ่าน Zoom เนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณห้าร้อยบาทต่อเดือนซึ่งถือว่าถูกมากเนาะ แล้วก็ จะมีการมาเจอกันเป็นแบบออฟไลน์ on ground ก็ตามสนามกีฬานะสนามกลางมอชอบ้างละ อ่าแล้วก็อย่างเมื่อวานเช้าก็วิ่งขึ้น ของวัดผาลาดวิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงเขาก็เป็น กลุ่มคนที่ทำที่รักการวิ่งเทรลเนาะแล้วก็มีปั่นจักรยานด้วยนะฮะวันนี้ก็ปั่นจักรยาน นะครับก็นั่นคือสิบเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโปรหนำนะครับก็ย้อนอีกทีนะก็คือ หนึ่ง เป็นสไตล์การซ้อมของเขาคือซ้อมแบบ empty เนาะ ซ้อมแบบท้องว่างนะกินกินตอนเที่ยงเนาะแล้วก็มื้อสุดท้ายก็คือสองทุ่มนะครับ ข้อสองคือเป็นสายมินิมอลแท้ๆจริงเลยก็คือรองเท้ามีแค่สองคู่ road หนึ่งคู่คือ เอ ซิก Sky Sensor กับ Trail หนึ่งคู่คือ Sportiva รุ่นอะไรผมจำไม่ได้เนาะเดี๋ยวมีคลิป ใน Facebook ใน YouTube นะจะนำมาเล่าให้ฟังกัน ข้อสามนะเริ่มวิ่งเพราะแม่นะพาแม่เดินเพราะแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจนะ ข้อสี่เริ่มติดการออกกำลังกายหลังจากไปเป็นสมาชิกฟิตเนสแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็เริ่มจากสมาชิกก็กลายเป็น เจ้าหน้าที่เป็นผู้นำเป็น instructor เป็นคนแนะนำเป็นคนนำคลาสแทนนะเพื่อกำหนดความเหนื่อยของตัวเองได้นะจะเหนื่อยจะหนักจะเบาจะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเขาก็กลายเป็นครูนำเนาะข้อห้าก็ จากนั้นก็เริ่มติดใจกับงานวิ่งเนาะเริ่มวิ่งงานแรกที่ ยู เอ็น นะฮะข้อหกนะฮะ ก็เริ่มเล่นไตนะฮะเริ่มเล่นไตเพราะที่ทำงานแล้วจากนั้นก็จะไปเห็นเขาแข่ง Iron Man ในทีวีก็เลยอยากแข่งนะฮะก็เลยเริ่มแข่งข้อเจ็ดเธอคือหญิงไทยคนแรกที่ไป Iron Man นะฮะเป็นผู้หญิงไทยคนแรกนะครับข้อแปดเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไปสนามโคนาฮาวายนะฮะ ก็เป็นสนามเมกะนะฮะสนามคล้ายๆบอสตันนะฮะที่ต้อง qualify ไปหรือทำ legacy ก็คือเอ่อจำนวนครั้งถึงนะถึงจำนวนครั้งสิบสอง plus สองก็เป็นสิบสี่ครั้งแล้วครั้งที่สิบห้าก็ไปแข่งที่โคนานะครับก็แปลว่าต้องผ่านความยากลำบากเพียร จากการเล่น Iron Man ปูพื้นฐานนิดนึง Iron Man ก็คือว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลปั่น หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแล้วก็วิ่งอีกหนึ่งมาราธอนต่อเนื่องกัน ให้จบภายในเวลาที่กำหนดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบสี่ชั่วโมงถึงสิบเจ็ดถึงสิบแปดชั่วโมงนะฮะประมาณนั้นขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละสนามนะครับ ข้อเก้า เริ่มผันตัวเป็นผู้จัด พี วาย ที เมื่อปีสิบห้านะถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบห้า นะครับและข้อสิบปัจจุบันก็คือเป็นคนทำ House of Pain นะฮะก็ใครสนใจก็ลองพิมพ์ search ไปว่า House of Pain นะฮะก็ไปแจมได้ไปเรียนรู้การทำ Circuit Training นู่นนี่ได้แล้วก็หรือถ้าใครอยู่เชียงใหม่หรือมีโอกาสมาเชียงใหม่ก็ไปวิ่ง trail ได้มีเจจันทบูรณ์มาร่วมแจมด้วยเนาะแล้วก็มีหลายๆคนเนาะก็ผมว่า นี่คือเรื่อง น่ารู้นะฮะ น่ารู้จริงๆนะของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ เขาเรียกว่าโปรหนำเนาะ โปรจริงๆเนาะ ไปสุดมาทุกทางทั้งไตรเนาะแล้วก็ทั้ง trail นะครับ จริงๆมีรายละเอียดเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น trail ที่ ซี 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 ที่ มองบลังนะหรือ เอส ที วาย ที่ฟูจินะ แล้วก็มีสนามญี่ปุ่นที่วิ่งร้อยโลอีกนะก็ จริงๆก็มีหลายสนามมากนะแล้วก็ได้แชมป์นาวีไตรได้แชมป์ โอ้หลายแชมป์ได้มาทุกแชมป์นะได้มาทุกแชมป์ ก็ เหมาะแล้วที่จะเรียกโปรนะนั่นก็คือโปรหนำนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ เล่าสู่กันฟังแล้วก็ทำให้ Runner's Journey Podcast ตอนนี้ enjoy นะสำหรับการวิ่งไปฟังไปหรือขับรถไปทำงานแล้วก็ฟังนะครับถึงจะไม่มี jingle นะจะไม่มี jingle อ่าเป็นการคุย อัดง่ายๆแล้วก็อัพขึ้นนะ อ่าแต่ว่าเนื้อหา ผมว่าน่าน่าสนใจเข้มข้นไม่แพ้ ตอนอื่นๆเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้จะเป็นตอนไหนอะไรยังไงเนาะ ว่าจะไปเยี่ยมบ้านเจจันทบูรณ์นะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรมาบ้างเนาะ ก็น่าสนุกนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการวิ่งนะครับนี่คือ Runner's Journey Podcast ตอนที่สองร้อยหกสิบสองนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast.